มีสิ่งดีๆที่มาฝากนะครับพอดีก็ขอขอบคุณด้วยครับ
ยุอานาเมียวนี่สดเจอเก่านะครับ18เจอ26นะครับต่างกัน8ปีเลยทีเดียวครับทางด้านของเสือดำมาแผนในครับแข้งซ้ายครับเทวฤทธิ์หมัดขวาลำตัวครับแข้งซ้ายโต้กันไว้ได้ครับเจอหมัดเหมือนกัน
แข้งเต็มเหนียวนะครับโค้ชเช
ใช่ครับโอ้ดูครับซ้ายอีกแล้วครับ เทวฤทธิ์โอ้เจอหมัดซ้ายเสือดำแล้วตามด้วยแข้งซ้ายเสือดำครับแล้วนะครับแต่เหมือนจะไม่ทันครับคุณผู้ชมนะอ่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่ว่าจะ
Red Corner เทวริ
เทรนเนอร์คือปานเพชรนะครับแล้วก็หัวหน้าคณะคือศักดิ์คาวบอยแพ้อลัน
Round two.
โอ้ยมาครับซัดกันเลยครับจังหวะนี้แข้งขวาครับเอาแล้วครับ
เริ่ม
ศอกอีกทีครับทางด้านของนำชัยครับเอา จังหวะนี้1-2มาอเล็กเจอหมัดขวาจากนำชัยครับศอกขวาอเล็กพยายามจะรัวหมัดเข้าใส่เฮือกสุดท้ายนำชัยกันไว้ครับนำชัยว่าอย่างไรนำชัยลบมาแล้วหมัดขวาครับขุนโด่งสอแสนรักครับเจอกับ789โรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราชเรียกว่าคู่นี้ครับพี่พรครับ
Blue Corner นำชัย
มาดูกันดีกว่าครับคู่นี้คู่ที่3พี่พรครับ
นอกจากนั้นยังมีข้อมูลครับเดือนมกราคมนี้เราก็จะเปิดรับนักเรียนใหม่ครับที่
ร้อยครับจังหวะนี้ครับ แม่ครับ ร้อยหนัดผัดเผ็ดสโตหรือเปล่าครับเข้าศอกขวาครับ เข้ามาครับศอกขวาคืนครับขุนโด่งครับมัดขวาครับ789
แขนกันนะครับเอาทุกวงในกันโอ้โหเขาฟ้าสองครั้งตั้งกำแพง
ทางด้านของขุนโด่งครับ789ทำไมเหมือนจะตั้งรับเลยครับ789เหมือนจะถือโชว์หรือเปล่าครับขุนโด่งเดินเข้าหาแข้งขวาเตะขาครับลงไปไม่ไหวครับลงไปนั่งครับ
Red Corner ขุนโด่ง
เดินเข้าหาเลยครับนี่มาจากประเทศฝรั่งเศส มาดูครับลูกบูลูกสู้ของเจ้ายอดก้าวไกลเป็นยังไง
1 2 3ครับเจอแข้งขวาโต้ทันทีครับศอกขวาครับโอ้ยมีศอกด้วยครับ เดี๋ยวต่อไปก็ตั้งรับจากทางครับ1 2ครับเจอแข้งซ้ายแล้วเอา จุกท้องครับโอ้โหเจอหมัดเข้าไปที่ท้องจุกลงไปครับนั่งพุ่งอยู่บนพื้นเลยครับ
Blue Corner แม็กซิม
ซ้ายล่างครับเจอซ้ายคือ double แข้งครับโอ้ย
ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าท่านอยากจะนั่งทั้ง ringside เห็นคู่ชกเพลี่ยงพล้ำแบบเราไม่ได้โดนเอาอาวุธอะไรต่างๆเอาจังหวะนี้เป็นไงก็มาหวางเจ้าเมาคลี โดนแข้งซ้ายของยอดเพชรเอกโอ้ยเทตัดลงมาล่างอีกแล้ว
Blue Corner ยอดเพชรเอก Round two.
กรรมการก็สามารถออกได้ครับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับตองเคท้ายนะครับจังหวะนี้เดินเข้าหาตองเคโอ้สอดไซเหมือนเดิมเอาขวางแทง
ดูต่อว่าจะปิดจ็อบเลยหรือเปล่าครับตามบทตามพี่ครับหมัดขวาครับตามเข่าซ้ายเข่าขวาอีกทีครับให้เข่าซ้ายใส่คางกดมาเข่าซ้ายใส่คางเข่าซ้ายใส่ท้องเข่าซ้ายใส่ท้องเข่าซ้ายใส่กรรมการโบกมือ bye bye ยุติการชกเพื่อความปลอดภัยของนักมวยครับ
Red Corner ตองเค